งานด่วนแค่ไหนก็เอาอยู่ เพราะว่าคอมอยู่ในแท็บเล็ต ไม่ว่าจะอยู่ข้างนอกหรือในรถไฟฟ้า แต่ต้องรีบส่งไฟล์งานด่วนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องห่วง เพราะใช้ AIS Cloud PC แค่โหลดแอป AIS Cloud PC และตอนนี้เขามีแคมเปญรับ AIS Cloud PC ใช้ฟรี หนึ่ง เดือน เปิดปุ๊บ พร้อมใช้เหมือนนั่งอยู่หน้าคอม สรุปยอดใน Excel พิมพ์งานใน Word อยากแก้สต็อกใน Seller Center หรือเช็คอีเมลใน Outlook ใช้แท็บเล็ตเครื่องเดียวก็แก้งานระดับคอมได้เลย ไฟล์งานทุกอย่างอยู่บนคลาวด์เข้าถึงได้ทุกที่ จากที่ไหนก็ได้ สะดวกปลอดภัยไม่ต้องกลัวหาย บอกเลยว่าราคาสบายกระเป๋ามากเมื่อเทียบกับความคุ้มค่า เริ่มต้นแค่เดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรืออัปเกรดเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้สเปคแรงขึ้น พิเศษแค่ซื้อแท็บเล็ตหรือ iPad ที่ AIS Shop ทุกสาขา รับ AIS Cloud PC ใช้ฟรี หนึ่ง เดือน ใช้งานในต่างประเทศได้แล้วถึง สิบ ประเทศ ทำงานได้เหมือนอยู่ไทย เลิกงานแล้วเนี่ยก็ดู YouTube หรือแอปสตรีมมิ่งบนแท็บเล็ตได้เลย ดาวน์โหลดแอปต่างๆ เวอร์ชัน พี ซี ได้เหมือนเดสก์ท็อปปกติเลยนะ คอมแรงไม่ต้องลงทุนซื้อเครื่อง AIS Cloud PC เปลี่ยนแท็บเล็ตให้เป็นคอม อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ แพ็กเกจเริ่มต้นแค่เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน